กำลังสาวอยู่เด้อค่ะ นี่คุณยายกำลังสาวอยู่ ขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะค่ะ ขออนุญาตลงคลิปแล้ว กำลังสาว เพราะว่าเมื่อกี้ทองสุขไปนั่งนี่คือนั่งให้ชมเฉยๆ อันนี้คือตัวจริงเสียงจริงค่ะ ตัวจริงเสียงจริง
จริงสาวเลย
สาวเลยนี่ค่ะ อันนี้ให้ชมขั้นตอนการสาว สาวไหม ฝักหลอกเลี้ยงเองค่ะ ถึงให้ชมผ้าถุงไหมว่าเราทอเองเลี้ยงเองทุกอย่าง ย้อมเอง ทำเอง ทุกขั้นตอนเลยค่ะนี่ นี่ถึงบรรยากาศบ้านเฮา ไหมลืบ อันนี้ที่สาวอยู่นี่คือไหมน้อยเด้อค่ะ สมัยก่อนจะดึงเอา ดึง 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 แต่ว่าทุกวันนี้ก็พัฒนาไปด้วย เหมือนยุคสมัยใหม่ เราก็ต้องพัฒนาตามยุคตามสมัย คิดให้ทันยุคทันสมัย ลายผ้าไหมก็เช่นกันค่ะ เราก็ต้องทำให้ทันสมัย ให้ทันยุคทันสมัย อันนี้ฝักหลอก ฝักหลอกลีบ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปทำเป็นโมบายสวยๆ เวลานั้นเราก็จะไปถวายตามวัดค่ะ นี่ฝักหลอก อันนี้จะเป็นดักแด้ค่ะ ดักแด้ ดักแด้ก็คือสาวออกจากฝักหลอกล่ะค่ะนะ สาวออกจากฝักหลอกตรงนั้นเด้อค่ะ ให้ชมอยู่ในกระด้ง อันนี้เป็นผ้าไหม ผ้าถุงไหม นี่ ให้ชมทุกขั้นตอนการทำ นี่ อันนี้จะเป็นลายตีนเพิ่นเด้อค่ะ ตีนผ้าไหม ทองสุขถึงบอกว่าทุกวันนี้ทันยุคทันสมัยแล้วก็ฉลาดเนาะค่ะ ทำให้ตีนอยู่ในผ้าถุงไหมในผืนเดียวจะเป็นหัว คนสมัยก่อนจะใส่ผ้าถุงจะมีตีนมีหัวเด้อค่ะ มายุคกลางจะมีผ้าถุงที่ไม่มีมีหัว แต่ทุกวันนี้เพิ่นทำเป็นมีตีนมีหัวข้างใน ข้างบนจะเป็นตีนแดง คนสารคามจะนิยม ก็นิยมหลายภาคหลายจังหวัดอยู่ค่ะ อันนี้เราก็ต้องชมคนจังหวัดบ้านเราเนาะ เพิ่นทอได้สวยเราก็ขอชม มีหลายอย่างค่ะ ลายมีแต่ชื่อม่วนๆ ค่ะ ลายพระราชทานทั้งนั้นเลยที่ได้ชื่อมา แต่ว่าลายนี่บ่ค่อยสันทัดเรื่องบอกลายเด้อค่ะ แต่ว่าเราชอบทุกลาย สวยงาม เห็นแล้วก็ชื่นใจในความสามารถของคนเฮาค่ะ ของคนบ้านเรา อนุรักษ์วัฒนธรรมก็ว่าได้ค่ะ ประเพณีอันดีงามที่สืบทอดกันมาคือการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ก็จะบ่ทิ้งภูมิปัญญาชาวบ้าน จะพัฒนาต่อยอดให้งานของเฮาได้สู่สายตาคนทั่วโลก ได้กว้างไปอีก ได้เห็นความสามารถของคนอีสานบ้านเฮา
ไข่ปลามอนบ่ หลังบ้านกำลังปรุงปลามอน
นี่ค่ะ นี่จะเป็นกอไผ่นู่น เป็นป่ามอนเรียกไปหลังเล้าเด้อค่ะ อันนี้ชมเล้าไปด้วย ชมเล้าไปด้วย
ปลามอนข้างหลังเด้อ
มีป่ามอนอยู่ข้างหลัง อันนี้เป็นเล้าค่ะ เวลาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็เอามาขึ้นเล้าขึ้นฉางค่ะ บ้านเรา นี่เพิ่นเลี้ยงไก่ไว้ นี่แหละค่ะ ชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาค่ะ นี่คือป่ามอน ป่ามอนปลูกหม่อนเลี้ยงไหมก็จะมีต้นขนุนค่ะ มาชม มาชม นี่ค่ะ นี่ป่ามอนเพิ่น ปลูกกล้วย ปลูกผลหมากรากไม้ พอได้กิน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ มาชมบรรยากาศบ้านทองสุข ขอบคุณมากๆ เลย